จากกรณีครูไพบูลย์แสงเดือนได้ยื่นฟ้องหมิ่นประมาทอดีตภรรยาเอ๋มิรา ชนวิลันวณิช หลังไปออกรายการดังโดยเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาท เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2566 เอ๋มิราได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า ตามที่เอได้กล่าวพาดพิงโจทก์ทั้งสอง คือนายไพบูลย์แสงเดือนและนางสาวพรรณิภาแสงเดือน อันอาจทำให้บุคคลทั้งสองเสียหายนั้น ทั้งสองฝ่ายได้ขอโทษตกลงกัน อันอาจทำให้บุคคลทั้งสองเสียหายนั้น ทั้งสองฝ่ายได้ขอโทษ ตกลงกันได้ ไม่ติดใจดำเนินคดีต่อกัน และโจทก์ทั้งสองขอถอนฟ้องจำเลยไปจากศาลจังหวัดเลยแล้ว ด้านครูไพบูลย์แสงเดือนก็ได้แชร์โพสต์ของเอ๋มิราพร้อมเขียนข้อความว่า ทุกคนต่างทำมาหากิน ตามทางของใครของมันต่อไป อโหสิกรรม อภัยทาน
เหงา number one คิดฮอด number two อยู่เด้อ น้ำตาไหล number three ต้องอาศัยดีกรี number four นอนบ่หลับ number five กินข้าวบ่ได้ก็ย้อนโต เจ็บโพดโพนับต่อ เหงา number one คิดฮอด number two อยู่ได้ น้ำตาไหล number three ต้องอาศัยดีกรี number four นอนบ่หลับนำบ่ตาย กินข้าวบ่ได้ ก็ญ้อน นำมาสู่เศร้าเจ็บโพดโพละ